กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกมใหม่ของ PG เนาะสำหรับเกมนี้กะขอเอิ้นเป็นผีเสื้อกับดอกไม้กันแล้วกันเนาะ bet ที่ แปด เปิดหมุน auto สิบ ครั้งไปเลยจ้าทุน ห้าร้อย บาทนะคะทุกคนชึบอือหือดอกนี้เข้านะคะ โอ้โห ดอกไม้นานาพันธุ์เลย เปิดเทอร์โบใส่กับหมุน auto เลยนะคะทุกคน มันจะเป็นยังไงเนาะ เกมใหม่อ่ะหมุนเองไม่รอดนะคะทุกคน ถ้าเปิดเทอร์โบนี่น่าจะรอดอยู่เนาะ เกมใหม่มันเกลือ ธรรมดามันก็เกลืออยู่แล้วเนาะ อาลด bet เหลือ ห้า บาทก่อนเนาะ ใส่ที่ สามสิบ auto เลยเนาะ สามสิบ ครั้ง อือหือ มา ขอแบบสวยๆ อ่ะ แอดก็ขอฝากระหว่างนี้ขอฝากโปรของ ยี่สิบสอง ฟันไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากผ่าน True Wallet ห้าร้อย ได้ฟรีอีก หนึ่งร้อย เนาะ สามารถเล่นได้ทุกค่ายเกมกันเลยทีเดียว โปรนี้มี โอ้โห scatter ลงอ่ะทุกคน แปดหมุนฟรีจ้า อ่ะ พูดให้จบก่อนดีกว่า สำหรับโปรนี้ก็ทำ turn หกเท่าหรือว่า โอ้โห เพิ่ม free spin อีกสาม หรือว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากรับโปรเนาะ ก็ฝากผ่านทรูขั้นต่ำสามร้อยบาทกันเลยทีเดียวเนาะ เขาไปจัดกันเลย ส่วนค่ายที่แอดเล่นก็อยู่ในคลิปเลยนะคะ ทุกคนใต้คลิปเนาะไม่ใช่ในคลิป อือหือ เมื่อกี้อะ scatter ลงสองตัวก็เลยบวกอีกสาม free spin เนาะ โอ้โห ได้มาที่เท่าไหร่เอ่ย big win นะคะดอกนี้ ร้อยแปดสิบหก mega win ค่ะ โอ้โห สวยอยู่จัด ถือว่าสุด อือหือ หมา วายลุงอย่างสวย อือหือ อ๋อ สำหรับวายกะ เป็นรูปดักแด้ <laughs> เนาะ เป็นรูปดักแด้ก่อน ถ้าวายเชื่อมสามครั้งก็จะกลายเป็นผีเสื้อ แล้วก็ถ้ากลายเป็นผีเสื้อก็จะคูณเพิ่มทีละห้ากันเลยทีเดียวเนาะ คูณห้าเท่ากันเลยทีเดียว โอ้โห ร้อยเก้าสิบห้าบาท mega win นะคะ ดอกนี้ยังไม่หมดหมุนฟรีนะคะ สุดท้าย มับเข้าให้สี่บาทคูณสามโอ้โห ดอกนี้คูณที่หก ไหวต่ออีกมาคูณเก้าโอ้โห อย่างสวยอ่ะ คูณแสเอ้ย เป็นคูณสี่สิบไปแล้วทุกคน โอ้โห big win น่าจะ mega win เนาะ นั่นไง เท่าไรเอ่ย โอ้โห รางวัลยั่วๆสามร้อยสิบแปด super mega win นะคะทุกคน โอ้โห ไม่น่าลด bet เลยเนาะทุกคน <laughs> อ่ะสิบเอ็ดหมุนฟรีเนาะ เพราะว่าได้ free spin อีกสอง เจ็ดร้อยแปดบาท ก็เลยบวกอีกสาม free spin ที่จริงก็แปด free spin เนาะ อ่ะ แบบนี้ก็ขยับ bet ขึ้นสิคะ เอาที่เก้าบาทกันเนาะ อือหือ ดอกแรกโดน ดอกที่สองโดนคูณสอง ต่ออีกไหม อืม ว่าจะต่ออีกสักหน่อย มาสองบาทต่ออีก อือหือ ไม่เป็นไรจ้า โอ้โห scatter ลงอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห พี จี นายนี่มันแน่ หลังจากที่โดนกินมาเมื่อเช้านี้ โดน พี จี โดน พี จี จัดนะคะ เมื่อเช้านี้แอดอะ <laughs> อือหือ อ๋อ ลืมพูด ลืมบอกไปเนาะ สำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะทุกคน หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว ช่วงที่โนบิกำลังแจกเลยกันเลยทีเดียวเนาะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ กับรางวัลในวันนี้เนาะ มีมากถึงเจ็ดสิบรางวัลกันเลยทีเดียวนะทุกคน เดี๋ยวแอดรีบจบรีบเล่นรีบจบก็จะไปดูไลฟ์เหมือนกัน <laughs> อือหือ มาแล้วมาแล้ว ชึบ โอ้โห มาอีก อือหือ สวยสวย มับที่สามสิบห้าบาท โอ้โห มาอีก โอ้ free spin ลงสองนะ เพิ่มอีก โอ้โห ทุกคน free spin เข้าใน free spin ดอกสุดท้าย อันนี้เป็น mega ร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มอีกแปดหมุนฟรียั่วๆเลยจ้าแม่ โอ้โห จบ free spin เพิ่มอีก เอ้ามาอีกไหมฟรีในฟรี โอ้โห บวกอีกสาม free spin น่ะ scatter ลงสอง แจก free spin รัวๆกันไปเลยเนาะสำหรับเกมใหม่ของ พี จี เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด น่าจะเป็นตอนเที่ยงนี้เลยเนาะ อือหือ ชึบ สวยๆ ลองของใหม่ดูสิ น่าจะจบที่ free spin เที่ยวนี้แล้วเนาะ โอ้โห มาดิ มัฟสี่สิบห้า โอ้คูณเก้าอยู่ สี่สิบห้าแตกหรือเปล่า ชึบ โอ้โห โอ้โห วายสองไม่เชื่อม อย่างงามอะ วายอะ ไม่เชื่อมอีก มาอีก หมดการหมุนฟรี โอ้โห สิบเก้า free spin ที่ สองพันยี่สิบเก้า บาทเนาะ เป็น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาททุน ห้าร้อย ของเราเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวรีบไปไลฟ์แจกกับโนบิก่อนดีกว่า <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า